ปลาเข็งคือคอให้มันตันๆ ให้มัน
คอตันๆ อย่างนี้
โอเค
ตันๆ อย่างนี้
โตยาวๆ คือปลาค่อ
ยาวๆ ลักษณะนี้อนาคตไปมีกำไร
เอา ขอเคล็ดลับดีๆ จากนายฮ้อยนะครับ ซื้องัวซื้อควายจั่งใดให้มันได้กำไรดี
โอ้ ซื้อก็ดูมัน ดูลักษณะมัน ลักษณะอ่องคอเป็นควายไทย ตาแต้มแก้มจ้ำ
อันนี้คือควายเนาะ
เออ คือควายไทยเรา สายเลือดไทยเรา แล้วก็ดูจากแข้งขาใหญ่
ครับผม
แข้งขาใหญ่ ขาหลังตรง
ขาหลังตรง
ขาหลังตรง สีดอกเลา
สีดอกเลาเนาะครับ สำหรับควายไทย
หางล่ามหางดก หางล่ามหางดก ลักษณะนี้อนาคตไปก็ต้องทำ ซื้อไปก็ต้องมี
มีกำไรเนาะ
มีกำไร
ครับผม
เล็บดี เล็บมุน เล็บนั้น เล็บสวย
คือเล็บขามันนี่ ให้มันมนๆๆ เนาะพ่อเนาะ
เล็บขามันมุน
ขาใหญ่ๆ
ขาใหญ่ๆ ข้อขาใหญ่ๆ ก้านหลังขาให้ตรง
โอเค หลังสันหลังตรงนี่เกี่ยวกันบ่
ตาแต้มนี้
ตาแต้ม
แก้มจ้ำ แล้วก็อ่องคอ
อ่องคอ
อ่องคอ ลักษณะ
อ๋อ อันนี้คือสีตรงนี้เนาะ
เออ
โอเค อันนี้คือตาแต้ม มีขาวๆแก้มจ้ำ
ตาแต้ม แก้มจ้ำคือตรงนี้
อ๋อ
อ่องคอคือตรงนี้
โอเค โอเค ให้มันมีสีขาวๆ แซม
ตัวปลาช่อน ตัวปลาช่อนคอ ตัวปลา คอปลาเข็ง
อ๋อ
คอปลาเข็ง ตัวปลาช่อน
คอปลาเข็งตัวปลาช่อน คอปลาเข็งคือคอให้มันตันๆ ให้มันตันๆโอเค
อย่างนี้ ตันๆ อย่างนี้
โตยาวๆ คือปลาค่อ อันนี้คือตำราซื้อควายไทย
ตัวนี้อนาคตสูงถึง 160 กว่า ควายยังไม่ได้ 2 ปี บอกเขา
ควายยังบ่ได้ 2 ปีเลยพี่น้อง เพิ่นก็ปล่อยคือกัน 100,000 ว่าตัวนี้ ตัวท้ายคลิปเมื่อกี้นี่แหละ
เออ 100,000
นะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับในการซื้อควายไทยเนาะ คงจะได้เป็นความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา